สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำกับกลุ่ม horasidfuntong และการทำนายดวงรายสัปดาห์ สัปดาห์นี้ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม ปี 2566 นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ดวงของท่านในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์การใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมาก ทั้งยังมีเรื่องที่จะนำเงินไปลงทุนอีกต่างหาก แต่ท่านก็จะได้เงินกลับคืนมานะคะ จากกิจการงานที่ทำอันเนื่องด้วยดาวการงานโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงิน แต่ดาวการเงิน ซึ่งก็คือดาวพฤหัสโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าอริ ดังนั้นการหวังผลกำไรจากการลงทุนต่างๆ จะต้องมีความอดทนและรู้จักวางแผนในระยะยาวค่ะ ในเรื่องของการงาน งานและเงินในสัปดาห์นี้แปรผันตามกัน พูดง่ายๆก็คือ งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข ขยันเป็น2เท่า เงินเข้าแน่นอน ส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร การติดต่อสื่อสารเจรจา จะต้องใช้ความระมัดระวังละเอียดรอบคอบ ในการที่จะใช้คำพูดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานช่วงนี้นะคะ พยายามฟังให้มาก พูดให้น้อย ระวังคำพูด หลีกเลี่ยงการโต้เถียง การโต้แย้ง ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดวิวาทะค่ะ ในเรื่องของความรักช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวแห่งความรักความสัมพันธ์และคู่ครอง โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าวินาศและมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีสำหรับคนมีคู่นั้น คู่จะช่วยเหลือเกื้อกูล support ในด้านต่างๆเป็นอย่างดีแบบไม่ออกสื่อนะคะ บางคู่อาจจะมีการอ้างว้างห่างไกล แต่ใจก็ยังคิดถึงกันค่ะ ส่วนคนโสด คุณจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่อาจเปิดเผยได้ ในบางคนอาจพบรักกับคนต่างชาติ สายฝอสายเกา หรือคนที่อยู่ทางไกลค่ะ สุขภาพในช่วงสัปดาห์นี้ ดาวพุธที่โคจรทับตัวอยู่ในขณะนี้โคจรพักองศา และดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวแห่งสติปัญญา ก็โคจรพักองศาอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ระวังอาการมึนงง หลงหลงลืมลืม จนทำให้ตัดสินใจในสิ่งต่างๆ ผิดพลาดคลาดเคลื่อน ช่วงนี้ก็จดช่วยย้ำเตือนความจำไม่ให้หลงลืม จะทำหรือพูดอะไรก็ค่อยๆพูด ค่อยๆทำอย่างมีสตินะคะ ในช่วงนี้ควรหาของดีมาติดตัวเพื่อเสริมมงคลด้วยการบูชา เหรียญเทวดาพระอังคาร และเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตา ติดตัวประจำตนเพื่อเสริมมงคลในเรื่องการเงิน โชคลาภและการทำงาน ให้เจริญรุ่งเรือง มั่นคงสถาพรค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านที่เกิดวันอังคาร หวังว่าท่านจะได้กำลังใจ ได้แนวทางในการดำเนินชีวิต ได้แนวทางในการลงทุนสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของอาจารย์น้อม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้อาจารย์น้อมในการที่จะทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ